มาข้างนอกพี่น้องนะคะ ผู้ใหญ่เพิ่นว่าเปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ในร้านนะคะ นะคะ ร้านเปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ย แดดมาอีกแล้วพี่น้อง
กิโลละ 70 กิโลละ 70 บาทครับ
เปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ ทุกคนค่ะ รอเพิ่นเนาะ ชมบรรยากาศไปกับสาวเดือนเด้อพี่น้อง รอพ่อใหญ่เพิ่นเปลี่ยนยางรถก่อน บรรยากาศแม่น้ำตอนนี้นะคะ บัดทรงสีแดด ทรงสีลด บัดแล้วก็แดดแฮงคือเก่านะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะ แม่น้ำเกาะสมุยนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศสดๆ เลยนะคะ
ซื้อมะนาว มะนาวกิโลละ 70 บาท มะนาว มะนาว ซื้อมะนาวกิโลละ 70 บาท หวานหวาน ซื้อแก้วมังกรหวานเจี๊ยบ แก้วมังกรหวานหวานครับ ซื้อมะละกอ มะละกอสุกไม่นานครับ ซื้อมะขามหวานเพชรบูรณ์ ที่มะขามหวาน มะขามหวานครับ ซื้อมะนาว มะนาวกิโลละ 70 บาท มะนาว มะนาวแป้น มะนาวกิโลละ 70 บาท ซื้อแตงโม เนื้อแดงหวานเจี๊ยบ แตงโมหวาน แตงโม แตงโมครับ ซื้อส้ม ซื้อส้มใบลาน ซื้อส้มหวานหวาน ส้มหวานเจี๊ยบ
เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ กับบรรยากาศ โอ้ ถ่ายวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งสดๆ นะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ